เพื่อนๆนะคะหลังจากที่นิวทานอาหารเช้าแล้วนะคะนิวก็ไปทำความสะอาดบ้านนะ เป็นการออกกำลังกายนะวันนี้วันอาทิตย์ ทำความสะอาดบ้านก็ถือว่าเป็นการออกกำลังกายอย่างหนึ่งเพื่อนๆยืดเส้นยืดสายนะ วันนี้เราก็จะมาหุงข้าวเพื่อนเป็นหุงข้าวธัญรสนะเพราะว่าเป็นคนที่ชอบทานถั่วมากแต่ว่า ทานแล้วมันจะมีอาการท้องอืดนะก็เลยเอามาทำเป็นข้าวธัญรสเพื่อนๆนิวก็จะทำการ ล้างนะ นิวก็จะนำข้าวนี้ไปหุงเพื่อนๆนะแต่ว่าในข้าวเนี่ย นิวชอบใส่ มาการีนนะคะใส่เนยนะ ลงไปในข้าวนะเพราะว่ามันทำให้ข้าวนิ่มแล้วก็จะมีรสชาติ อร่อยนะวันนี้เป็นข้าวธัญพืชนะก็คือล้างข้าวนะคะซาวน้ำแล้วก็ล้าง บรรดาพวกถั่วต่างๆนะคะเราก็จะนำแล้วเราก็ใส่มักการีนนะคะใส่เนยนะคะแล้วเราก็จะนำไปหุงนะหุงเสร็จแล้วก็จะได้เป็นข้าวธัญรสเพื่อนๆที่ดีต่อสุขภาพแล้วก็มีโปรตีนนะในตัวเลยวันนี้นิวทำกะเพราไก่ซึ่งนิวซื้อมาจากร้านอาหารก็จะนำมารสรอใส่ไปเลยเพื่อนในหม้อหุงข้าวนะง่ายดีไวดีใช้ชีวิตง่ายๆสบายสไตล์ NiuFinland Life โอเคเดี๋ยวเราก็จะรอข้าวเดือดช่วงที่นิวรอข้าวเดือดนิวก็จะนำเอาไก่ที่นิวซื้อมาอุ่นนะคะอุ่นทานข้าวแล้วก็หลังจากนี้นิวก็จะออกไปซ้อมกีฬานะคะไปซ้อม drive golf นะคะที่สนามฝึกซ้อมนะที่สำหรับฝึกซ้อมช่วงฤดูหนาวเพราะว่าก็ต้องหลังจากที่เราที่จะทำร่างกายให้ firm นะแล้วก็กระชับกล้ามเนื้อก็ต้องมีด้วยโอเคเดี๋ยวเราจะช่วงที่นิวหรี่ไฟอ่อนๆนะเพื่อที่จะอุ่นกะเพราไปเรื่อยๆนะเพราะว่ามันสุกแล้วแหละแต่ว่าเราก็ใช้มันอุ่นช้าๆนิวก็จะมาทอดไข่ดาวเพื่อนๆจัดไปเลยถ้าเรากินกะเพราต้องมีฉะนั้นทอดไข่ดาว ฟองนิวก็จะมาเพิ่มโปรตีนนะคะไข่ดาวอีก2ฟองเพื่อนๆจัดไปเพราะว่าเรารู้นะคะว่าเราออกไปซ้อมกอล์ฟแค่1ชั่วโมงเพื่อนๆนะแต่เราใช้ energy เยอะมาก แต่ว่าเวลาซ้อมในวันนี้นิวจองเวลาไว้ตอนเที่ยงครึ่งนะคะเที่ยงครึ่งนิวก็ทานข้าวตอนนี้เลยเพราะว่าพอจะถึงเวลาที่เราต้องออกไปซ้อมกอล์ฟเนี่ยอาหารมันก็ย่อยพอดีนะจะได้ไม่รู้สึกอึดอัดถ้าหากว่าท้องมันหนักๆแล้วไปออกกำลังกายก็จะรู้สึกอึดอัดเพื่อนก็จะเพิ่มรสนะนิดนึงแหมกินกะเพราไก่มันต้องมีไข่ดาวอยู่แล้วของมันคู่กันเพื่อนๆ ไข่ดำกับมะนาวหอมมากคัดจมูกเลยตอนนี้นะคะกะเพราไก่ของเราก็ได้ที่แล้วนะ นัวๆเลยนะเดี๋ยวเราก็จะมารอให้ไข่ดาวสุกพอไข่ดาวสุกแล้วเนี่ยเราก็จะทานข้าวเลยนะชอบมากๆเลยอาหารจานเดียวง่าย ช่วงนี้เราอยู่คนเดียวนะเพื่อนๆอยู่คนเดียวก็กินง่ายอยู่ง่ายนะ เพื่อนๆนี่เป็นข้าวธรรมดานะคะพอเราหุงข้าวปนกับถั่วนะคะสีข้าวเขาจะเปลี่ยนไปนะน่าทาน จะกลับนิดนึงได้ไข่ดาว2ฟองเพื่อนๆจัดไปนะวันนี้ได้ feel เหมือนอยู่บ้านเลยเหมือนอยู่เมืองไทยเลย เวลาที่นิวไปทานอาหารที่ร้านอาหารไทยนะนิวมักจะซื้อกับข้าวกลับมาด้วยนะบางทีก็ 2-3 อย่างแล้วนิวก็มาเข้าช่องเพื่อนๆถึงเวลานิวก็มาอุ่นทานวันนี้นิวก็ซื้อกะเพรามานะ งวดนี้นิวซื้อกะเพรากับลาบมานะส่วนลาบเนี่ยนิวจัดเรียบร้อยแล้วลาบอร่อยมากเดี๋ยวนิวจะเข้าไปที่ในเมืองอีกนะนิวก็จะไปทานอาหารที่ร้านอาหารร้านนี้นะคะแล้วนิวก็จะสั่งกลับมาด้วยเหมือนเดิมกะเพราไก่แล้วก็ลาบเหมือนแกงนะเพราะว่านิวจำเป็นต้องใส่น้ำลงไปเนื่องจากว่าเราอุ่นไง อยู่คนเดียวเพื่อนอยู่ง่ายกินง่ายสามีนิวตอนนี้อยู่ที่ประเทศ สเปนนะเดี๋ยวนิวก็จะกลับไปที่สเปนวันที่22นะเป็นการเที่ยวเป็นการท่องเที่ยวพักผ่อนนะคะช่วงฤดูหนาวนะคะที่สเปน2อาทิตย์ กำลังดีนะโอเคนิวก็ได้ไข่แล้วนะเพื่อนๆนะเพื่อนๆนี่ก็คืออาหารกลางวันของนิวนะข้าวธัญพืชนะจะลดธัญพืชนะหุงข้าวใส่ถั่วเพื่อจะได้โปรตีนจากถั่วนะคะแล้วก็ข้าวมีอีกอย่างหนึ่งถั่วที่มันต้มสุกเนี่ยท้องจะไม่อืดเหมือนเรากินคั่วนะโปรตีนที่มาจะใช้ น้ำมันโอลีฟทอดแล้วก็กระเพรานี่เลยเพราะว่าเพื่อนๆคะยังไงก็ขอตัวทานอาหารก่อนนะให้ร่างกายได้รับอาหารที่ก่อนที่เราจะออกกำลังกายมีเวลารอให้มันย่อยในประมาณชั่วโมงหนึ่งโอเคเดี๋ยวขอตัวทานกระเพราไก่ ไข่ดาว กับข้าวหุงร้อนๆข้าวธัญรสนะคะ NiuFinland ช่วยกดติดตามรับชมกดไลค์ Subscribe นะคะ